สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่น่าสนใจมากครับ ว่าด้วยความซับซ้อนของมนุษย์เรานี่แหละ มาจากเอกสารประกอบการสอนวิชา GE 1002 นะครับ มนุษย์กับการใช้ชีวิตในยุคดิจิตอลบทที่ 1 เลย เราจะมาลองทำความเข้าใจแก่นแท้ของเราที่เรียกว่าธรรมชาติของมนุษย์ แล้วก็มุมมองที่เรามีต่อโลก หรือทัศนคติ และสิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อพฤติกรรมหรือการกระทำของเรายังไงบ้าง
ค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากนะคะ
ใช่ครับ มันน่าคิดนะครับว่าทำไมคนเราถึงได้แตกต่างกันจังเลย บางคนก็มองโลกในแง่ดีมากๆ บางคนก็อาจจะระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ อะไรกันแน่ที่มันขับเคลื่อนสิ่งที่เราเป็น แล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน
จริงๆ การทำความเข้าใจ 3 อย่างนี้นะคะ ธรรมชาติ ทัศนคติ แล้วก็พฤติกรรมเนี่ย มันเหมือนเราได้กุญแจมาไขทำความเข้าใจทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นๆ รอบตัวเราเลยค่ะ ซึ่งก็น่าจะจำเป็นมากๆนะคะ ในโลกยุคนี้ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ พอเข้าใจแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผม น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่คำแรกเลยดีไหมครับ ธรรมชาติของมนุษย์ อันนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ ใช่แค่สัญชาตญาณดิบๆ แบบเอาตัวรอดอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
อืม จริง ๆ มันลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ ในเอกสารเขาอธิบายว่ามันคือคุณสมบัติพื้นฐานที่ติดตัวเรามา เป็นส่วนผสมนะคะ ระหว่างพันธุกรรมที่เราได้รับมากับสิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมเราขึ้นมา ไม่ใช่แค่เรื่องพื้นฐานอย่างการกินการนอนการหนีภัยนะคะ แต่ยังรวมถึงความต้องการที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างเช่น ความรัก ความรู้สึกมั่นคง หรือว่าการได้รับการยอมรับจากคนอื่นอะไรแบบนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งส่วนที่ติดตัวมา กับส่วนที่สภาพแวดล้อมหรือประสบการณ์สร้างขึ้นมา และปัจจัยอะไรบ้างครับ ที่มันช่วยปั้นธรรมชาติของเราให้เป็นแบบนี้
หลักๆ เลยนะคะ เขาพูดถึง 3 อย่างค่ะ อย่างแรกคือพันธุกรรม อันนี้เหมือนเป็นพิมพ์เขียวเริ่มต้นของเรา อย่างที่ 2 คือสภาพแวดล้อม ตั้งแต่การเลี้ยงดู วัฒนธรรม ประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเจอมาในชีวิต แล้วก็อย่างที่ 3 คือวิวัฒนาการที่ค่อยๆ ปรับให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เราเนี่ยอยู่รอดได้ดีขึ้น นอกจากนั้นก็ยังมีแนวคิดสำคัญอื่นๆอีกนะคะ เช่น เรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือความเชื่อลึกๆว่าคนเรามีด้านดีอยู่ แล้วก็เรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล แรงผลักดันที่อยากจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็หลักการที่ว่าทุกพฤติกรรมมันต้องมีสาเหตุเสมอค่ะ
ครับผม พอเรามีธรรมชาติพื้นฐานแล้วเนี่ย ทัศนคติหรือมุมมองที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ รอบตัว อันนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาทีหลัง ไม่ได้ติดตัวมาแต่เกิด
ใช่เลยค่ะ ทัศนคตินี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็สร้างมันขึ้นมา มันเหมือนเป็นแว่นตาที่เราใส่มองโลก ว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับอะไร ไม่ว่าจะเป็นคน สิ่งของ สถานการณ์ หรือแม้แต่แนวคิดต่างๆ ค่ะ มันก่อตัวขึ้นมาจากประสบการณ์ตรงที่เราเจอเองเลยก็ได้นะคะ หรือจากการฟังคนอื่นเล่า การเห็นตัวอย่างจากคนที่เรารู้สึกชื่นชม หรือว่าเป็นแบบอย่าง หรือแม้แต่สถาบันที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง เช่น ครอบครัว โรงเรียน กลุ่มเพื่อนที่ทำงาน ก็มีส่วนมากๆเลยค่ะ ในการสร้างทัศนคติของเรา
อ๋อ เหมือนเราค่อยๆ สะสมมุมมองพวกนี้มาเรื่อยๆ สินะครับ ไม่ได้ปุ๊บปั๊บ แล้วองค์ประกอบของทัศนคติเนี่ยครับ มันมีอะไรบ้าง
หลักๆ เขาแบ่งเป็น 3 ส่วนที่ทำงานด้วยกันค่ะ ส่วนแรกคือความรู้ความเข้าใจหรือสิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ cognition ส่วนที่ 2 คือความรู้สึกหรืออารมณ์ที่เรามีต่อสิ่งนั้น ชอบ ไม่ชอบ กลัว เฉยๆ affection แล้วก็ส่วนที่ 3 คือแนวโน้มที่เราจะแสดงออก หรือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งนั้น practice ที่น่าสนใจก็คือทัศนคติมันไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวนะคะ มันเปลี่ยนแปลงได้ อาจจะเปลี่ยนเพราะเราคล้อยตามคนอื่น หรือว่าเลียนแบบใครมา หรือบางทีก็เปลี่ยนจากความต้องการลึกๆ ข้างในตัวเราเองที่อยากจะเปลี่ยนจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจครับ พอทัศนคติเริ่มชัดเจน มันก็น่าจะส่งผลโดยตรงต่อสิ่งที่เราทำหรือพฤติกรรมเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ พฤติกรรมก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแสดงออกมา ทั้งที่คนอื่นสังเกตเห็นได้ชัดๆ เช่น การพูด การกระทำต่างๆ อันนี้เรียกว่า overt behavior แล้วก็รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในตัวเราด้วยนะคะ เช่น ความคิด ความรู้สึก อันนี้ก็เป็น covert behavior ในเอกสารเขาชี้ว่า พฤติกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่การตอบสนองอะไรง่าย ๆนะคะ แต่เป็นการกระทำที่มักจะมีเป้าหมายบางอย่างอยู่เบื้องหลังเสมอ
ครับ แล้วเวลาเขาศึกษากันเนี่ยเขามองพฤติกรรมจากมุมไหนบ้างครับ มีหลายแนวทางไหม
มีหลายแนวทางเลยค่ะ อย่างนักจิตวิทยาเขาก็อาจจะเน้นสิ่งที่สังเกตได้ การเรียนรู้ การเลียนแบบ ถ้านักสังคมวิทยาก็จะมองในมุมของความสัมพันธ์ โครงสร้างทางสังคมว่ามันมีผลยังไง ส่วนนักมนุษยวิทยาก็จะเน้นไปที่เรื่องวัฒนธรรม ความเชื่อ ประวัติความเป็นมา ซึ่งปัจจัยที่มากำหนดพฤติกรรมของเราจริง ๆ มันก็มาจากหลายทางมากๆค่ะ ทั้งเรื่องทางชีวภาพ อย่างพันธุกรรมหรือฮอร์โมน
อ๋อครับ
แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม แล้วก็ปัจจัยทางสังคมและจิตวิทยา เช่นการเลี้ยงดู การเรียนรู้ต่างๆ ทุกอย่างมันทำงานร่วมกันซับซ้อนมากค่ะ ตั้งแต่การรับรู้ การคิด ความจำ ความเชื่อ อารมณ์ต่างๆ
โห ฟังดูแล้วทั้งธรรมชาติ ทัศนคติ แล้วก็พฤติกรรมเนี่ย มันไม่ได้แยกส่วนกันเลยนะครับ เหมือนเป็นวงจรที่มันเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันไปหมดเลย
ใช่เลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันแล้วก็ส่งผลกระทบต่อกันไปมาตลอดเวลา ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็มีส่วนสร้างทัศนคติของเราขึ้นมา แล้วทัศนคติก็เป็นตัวชี้นำว่าเราน่าจะแสดงพฤติกรรมแบบไหนออกมา และพฤติกรรมที่เราทำไปเนี่ย มันก็อาจจะย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม หรืออาจจะส่งผลต่อความเข้าใจในธรรมชาติ หรือทัศนคติของเราเองได้อีก มันเป็นเหมือนวงจรที่ไม่หยุดนิ่งเลยค่ะ พึ่งพาอาศัยกันตลอด
ครับผม สรุปก็คือการทำความเข้าใจทั้ง 3 ส่วนนี้ ทั้งธรรมชาติ ทัศนคติ และพฤติกรรม มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมความซับซ้อนของมนุษย์ได้ชัดขึ้น เข้าใจว่าทำไมเราถึงตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ อย่างที่เราเป็นอยู่ แล้วก็เห็นความเป็นไปได้ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเอง แล้วก็สังคมรอบข้างด้วย
ที่เราคุยกันเรื่องนี้ในบริบทของยุคดิจิทัล มันก็มีคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ทิ้งท้ายให้เราได้คิดต่อนะคะ คือโลกออนไลน์ ข้อมูลข่าวสารประสบการณ์ดิจิทัลต่างๆ ที่เราเจอทุกวันเนี่ย มันกำลังเข้ามาปั้นธรรมชาติ แล้วก็ทัศนคติของเราในศตวรรษนี้ไปในทิศทางไหนกันแน่ แล้วพฤติกรรมออนไลน์ของเราล่ะคะ มันสะท้อนตัวตนจริง ๆ ของเรา หรือว่ามันกำลังสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาให้กับเรากันแน่ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้สำรวจกันต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ